ครับ ตอนนี้ก็เป็นท่าที่7นะครับ นะท่าที่7เนี่ย ก็คือ ยืนตัวตรง กางแขนออกเหมือนเดิมนะ กางแขนออก ทุกท่าเนี่ยมีความหมายมีชื่อเรียก แต่สิ่งที่ตอนนี้ที่เราจะยังไม่จำชื่อเรียกเพราะว่า มันจะไปยึดติด กับในสรรพนามแล้วมันจะไปหลงมัน เราจะทำแบบสิ่งที่ไม่รู้ นะฮะให้มันรู้พอเกิดรู้แล้วค่อยปฏิบัติต่อโดยท่าทางมันจะมีจริตของมันแต่ตอนนี้เราอย่าเพิ่งสร้างจริตเราคงสภาพแบบไม่รู้ก่อน นะครับพอกางมือออกปุ๊บ พลิกฝ่ามือลงเอานิ้วโป้งลง นะ หลังจากฝ่ามือลงไปปุ๊บเนี่ยเราหมุนแกนตัวขนานนะฮะหมุนแค่เอว หมุนเอว นะมือซ้ายขวาขนาน นะคือกล้ามเนื้อแต่ละคนไม่เท่ากันอย่างผมอ้วนหน่อยเนี่ยกล้ามเนื้อผมเยอะๆผมก็บีบไม่ได้เยอะได้แค่นี้ นะฮะ ยืดมือขึ้น บนล่าง มือด้านหลังเนี่ย สอดเข้าไปให้สูงที่สุดเหมือนกับคนแล้วก็ตรงมือด้านบนเลย เป็นตรงไหนนะ จับตรงก้านคอ จับตรงก้านคอแล้วดึงก้านคอขึ้นมา ดึงก้านคอให้มีความรู้สึกดึงก้านคอขึ้นมานะ แล้วก็ ศีรษะเนี่ยเชิดขึ้นมานะมือกดลงมาศีรษะเชิดขึ้นไป นะแต่ว่าช่วงมือเนี่ย ไอ้ตรงช่วงท้ายทอยเนี่ยต้องโดนยืดนะต้องโดนยืด คอกด คอเชิดมือกดทิ้งมา มันตรงนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่า เป็นการหมุนเอว นะดึงไปถึงคอ นะดึงไปถึงสะบัก สะบักเนี่ยด้านหลังมันก็โดนบิดด้านหน้าก็โดนกดลงมาเพราะนั้นตัวนี้มันจะเหมือนม้วนอยู่ในวงกลมเหมือนแกนวงกลมตัวนี้ดูเหมือนค่อนข้างง่ายแต่ผมทำยากมากเพราะว่า กล้ามเนื้อเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ แล้วเราเวลาพอยืดมาปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เห็นเลยท่านี้เนี่ย ดึงพลังมาก ตรงนี้เนี่ยเวลามันชี่กงเนี่ยเวลาพอมันดึงพลังเนี่ยเราค่อยๆมองปฏิบัติ ตรงนี้มองไปเรื่อยๆพอยืดได้ถึงระดับหนึ่งเนี่ยตัวนี้เนี่ยออฟฟิศซินโดรมไหล่ติดนะคนที่มีภาวะไหล่ติดออฟฟิศซินโดรมเนี่ย บางคนเนี่ยไม่สามารถมือไขว้หลังตรงนี้ได้แม้แต่ไขว้ธรรมดายังไขว้ยากเลยนะแต่นี้ไขว้ในสูงที่แบบเท่าที่เราไหวสิ่งที่เราสูงปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันจะบิดแกนไหล่มันจะโดนยืดออกมานะ พอหลังจากนั้นเสร็จนะเราอาจจะค้างไว้5 นาที10 นาทีอันนี้อยู่ที่เราแล้ว เนี่ยชี่ผมเนี่ยตอนนี้รู้เลยมันมูฟขึ้นไปด้านบนร้อนปุ๊บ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 เลย นะ อันนี้หลังจากนี้ เราก็ยืดมือขึ้น ยืดมือขึ้นเหมือนเดิม กลับสู่สภาวะเดิม หมุนแกนกลับ นะ เบี่ยงตัว ทำเหมือนเมื่อกี้นะฮะ เหยียดมือขึ้น นะ มือจับ ด้านหลัง แล้วก็แกนมือเนี่ย ดึงที่ท้ายทอย แกนมือดึงที่ท้ายทอย นะตัวบิด นะแล้วคอเชิดขึ้น นะ มือด้านบนกดลง เนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นม้วนเกลียวอยู่ด้านใน นะ ม้วนเกลียวอยู่ด้านใน คือต้องปฏิบัติสักพักหนึ่งอ่ะมันถึงจะรู้ว่าการหมุนแกนเนี่ยมันหมุนตั้งแต่ฝ่าเท้าขึ้นมาเลยนะแต่เราจะรู้สึกว่าเอวหมุนแต่จริงๆเนี่ยตั้งแต่ฝ่าเท้าก็รู้สึกตึงขึ้นมาถึงด้านบนแล้ว หลังจากนั้นก็หายใจเข้า หายใจออก เหยียดแขน เบี่ยง กลับสู่สภาวะเดิม ผ่อนคลาย ทิ้ง นะตรงนี้ก็จะไปช่วย เรื่องแกนเอวด้านข้างแกนเอวด้านหลังนะพวกเส้นตับนะส่วนใหญ่เนี่ยทางอี้จริงๆเนี่ยจะเน้นเรื่องเส้นตับเส้นถุงน้ำดีท่อปัสสาวะตูไม้ชงไม้พวกนี้มันจะเป็นแกนหลักเพราะว่าที่จริงๆก็เกิดจาก การยืดเส้นเอ็นเพราะนั้นเส้นตรงนั้นถ้าเกิดผ่อนคลายปุ๊บตับมันก็ คลายมันก็สะสมเลือดได้พอสะสมเลือดได้เนี่ยบางครั้งเราก็มีพลังพอมีพลังปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถทำให้เรามีการเคลื่อนไหว activity อะไรได้มากขึ้นแต่ถ้าเกิดตับตึงปุ๊บเราก็หดเกร็งกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ก็จะตึงเพราะนั้นบางคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมท่านี้ทำได้ดีแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าแรกๆเนี่ยอย่าไปฝืนมากเพราะว่าอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนที่รูปร่างท้วมอ้วนกล้ามเนื้อผมเยอะผมไม่สามารถบิดได้อย่างคนอื่นเขาเราก็ต้องรู้ตัวเองการฝึกชี่กงอย่างแรกเลยรู้ตัวเองไม่ได้ดูลักษณะของโครงตัวเองแต่รู้ลักษณะของตัวเองที่มีปรมัตถ์อยู่ภายในนะตรงนั้นสำคัญมากกว่าที่จะอ้วนสูงผอมเตี้ยนี่สรีระมันต่างกันให้รู้ภายในคุณก็จะจับภายในแล้วปรับจากภายในสู่ภายนอกขอบคุณครับ